สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันนะคะกับหมอปุ้ม แพทย์หญิงศิรนาถสุขภาพดีคุณมีได้ค่ะ วันนี้นะคะ หมอจะมาพูดถึงเรื่องโรคหัวใจขาดเลือดค่ะ หรือเรียกทางการแพทย์ว่าโรคเส้นเลือดหัวใจตีบ โรคนี้คนจะพูดกันว่า เฮ้ยเนี่ยเจ็บหน้าอก โรคหัวใจฉันเป็นโรคหัวใจ แท้ที่จริงมันไม่ได้เป็นที่ตัวหัวใจนะคะ มันเป็นโรคที่เส้นเลือดของหัวใจ ก็คือเส้นเลือดหัวใจที่เอาเลือดเนี่ยไปเลี้ยงที่กล้ามเนื้อหัวใจเนี่ยมันตีบ ว่าง่ายๆก็คือโรคเส้นเลือดที่ไปเลี้ยงกล้ามเนื้อหัวใจเนี่ยมันตีบ แต่เราเรียกกันว่าเฮ้ยฉันเป็นโรคหัวใจฉันเป็นโรคหัวใจ แต่แท้จริงแล้วตัวหัวใจเนี่ยยังทำงานได้ดี แต่เส้นเลือดที่ไปเลี้ยงกล้ามเนื้อหัวใจเนี่ยมันตีบมันแคบไปว่าง่ายๆ ทุกคนก็บอกว่าฉันเป็นโรคหัวใจ อาการเป็นยังไงบอกว่าเนี่ยฉันเป็นโรคหัวใจมีอาการยังไงหรอ ก็คือเจ็บหน้าอก เจ็บบางคนบอกว่าทำอะไรนิดนึงเจ็บหน้าอกแล้วเหนื่อยแล้ว เหนื่อยง่ายมากเลย เจ็บแล้วเจ็บยังไงคะล้าวไปกราม ล้าวขึ้นไปกรามล้าวมาคอล้าวมาแขนข้างซ้าย หัวใจเราอยู่ข้างซ้ายค่ะงั้นจะเจ็บล้าวแขนข้างซ้ายมากกว่าข้างขวา จะเจ็บหนักๆเหมือนมีอะไรมารัดเหมือนมีแบบบางคนบอกหนักเหมือนมีรถบรรทุกมารับมากดทับเลยมันจะเจ็บคนละแบบไม่ใช่เจ็บจี๊ดๆนะมันจะเจ็บหนักๆเจ็บเหมือนมีอะไรมาหน่วงมาทับอันนี้นะคะแล้วก็บางคนก็จะ เหนื่อยหอบเพราะว่าพอเป็นหัวใจแล้วบางคนเนี่ยหัวใจจะทำงานไม่ดีเพราะว่าอะไรคะเพราะเส้นเลือดหัวใจมันตีบก็ทำให้กล้ามเนื้อหัวใจตรงนั้นน่ะที่มันต้องได้รับเลือดมาเลี้ยงเนี่ยมันตายไปบางส่วน พอกล้ามเนื้อหัวใจมันตายหัวใจก็เริ่มทำงานไม่ดีแล้วมันก็คือพันกันอะมันวนพันกันเส้นเลือดหัวใจมันตีบก่อนมันเสียก่อนกล้ามเนื้อหัวใจก็เริ่มตายหัวใจเราเนี่ยเป็นอวัยวะที่ไม่เคยหยุดทำงานเลยค่ะตั้งแต่อยู่ในท้องตั้งแต่ 5-6 สัปดาห์เริ่มหมออุลตราซาวด์เนี่ยเห็นหัวใจลูกตุ๊บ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 จนคุณเสียชีวิต หัวใจยังค่อยได้หยุดพัก สรุปแล้วหัวใจทำงานตลอดตั้งแต่มีชีวิตคุณจะหลับหัวใจก็ยังทำงานนั้นคุณต้องดูแลหัวใจคุณค่ะ ก็คือดูแลเส้นเลือดที่ไปเลี้ยงหัวใจของคุณนี่เองเส้นเลือดหัวใจตีบวันนี้หมอจะมาพูดถึงโรคเนี้ยเส้นเลือดหัวใจมันตีบ แล้วคนเราก็จะมีอาการเหนื่อยเจ็บหน้าอกทำอะไรนิดนึงก็เพลียหายใจหอบหมดสติเลยบางคนลุกขึ้นนิดนึงเวียนหัวมันมีอาการหลากหลายมาก บางคนก็บอกว่าหัวใจวายไปเลยความดันต่ำเพราะว่าหัวใจมันเป็นเหมือนกับปั๊มน้ำไปเลี้ยงทุกอวัยวะเลย แล้วบอกว่าทำไมล่ะหมอทำไมบางคนมีปัญหาเส้นเลือดหัวใจตีบล่ะคะเพราะอะไรเพราะว่าฉันความดันสูงใช่ไหมฉันไขมันสูงใช่ไหม กลับมาสู่เรื่องเดิมๆที่หมอเคยอธิบายเลยค่ะก็เส้นเลือดคุณอักเสบหลอดเลือดคุณอักเสบเส้นเลือดออกมาดีๆตั้งแต่เกิดมาพ่อแม่เกิดคลอดให้มาเนี่ยเส้นเลือดคุณก็ออกมาดีเส้นเลือดหลักที่ออกมาเป็นเส้นเลือดแดงเนี่ยเขาเรียกว่า coronary artery เส้นเลือดนี้ค่ะออกมาจากหัวใจเนี่ย ทุกคนผนังหนาแข็งแรงสูบฉีดเลือดพุบพุบพุบให้ไปเลี้ยงทุกส่วน แต่คุณดูแลมันไม่ดีเส้นเลือดนั้นมันอักเสบ มันก็ต้องมาปะมาซ่อมมาแซมเหมือนท่อน้ำออกมาดีๆเอาถนนขับรถลูกลังมาเอามีพังซ่อมมันก็ต้องซ่อมแซมมันเหมือนกันค่ะคุณทำหลอดเลือดมันอักเสบเส้นเลือดมันก็เลยตีบไปเรื่อยๆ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 คราวนี้พอหลอดเลือดหัวใจคุณตีบเรื่อยๆกล้ามเนื้อหัวใจคุณก็เริ่มตายคุณก็เจ็บหน้าอกเป็นบางส่วนเป็นบางส่วนคุณก็ต้องไปรักษาใช่ไหมคะงั้นอะไรล่ะที่เป็นสาเหตุทำให้หลอดเลือดหัวใจตีบถ้าคุณกลับไปฟังคลิปเก่าๆของหมอเลยนะคะปัญหาอันเดิมๆเลยค่ะที่ทำให้หลอดเลือดอักเสบ มีเยอะมาก หลักๆเลยนะคะคุณกินน้ำตาลเยอะ กว้างมากเลยนะคะบางคนบอกว่ากินแต่ผลไม้แต่กินผลไม้คือน้ำผลไม้กินน้ำส้มคั้นวันหนึ่งเป็นไม่รู้กี่แก้วเลยน้ำตาลขึ้นสูงมากนะคะเพราะว่าน้ำส้มแก้วนึงเนี่ยคุณเอาไฟเบอร์ออกแล้วคุณคั้นออกมาคุณเอาแต่น้ำตาลในตัวมันอันนี้ก็ไม่ได้ค่ะนอกจากเอามาปั่นรวมมีไฟเบอร์รวมอยู่ในนั้นได้จะกินอาหารคุณต้องศึกษาอะไรที่น้ำตาลเข้าไปในร่างกายเยอะๆทำให้ร่างกายเกิดการอักเสบหมด งั้นน้ำตาลทุกชนิดน่ากลัวหมดไม่อยากให้กินน้ำตาลน้ำตาลขัดขาวที่กินกาแฟแล้วขอใส่น้ำตาล1ช้อนกินขนมหวานแล้วใส่น้ำตาลอันนั้นน่ากลัวมากเนี่ยค่ะทำให้เกิดการอักเสบของหลอดเลือดร่างกายเราจะต้องกลัวน้ำตาลมากแล้วก็ต้องมาซ่อมแซมมาปะผุมันก็ทำให้หลอดเลือดเราหนาตันขึ้นมา หรือแป้งขัดขาวไม่ได้ต่างอะไรกับน้ำตาลเลยค่ะบอกหมอฉันไม่ชอบกินขนมหวานเลยอ่ะวันวันนึงกินแต่ ซาลาเปากินแต่ครัวซองกินแต่เนี่ยชอบกินก๋วยเตี๋ยวมากเลยไม่เคยปรุงก๋วยเตี๋ยวใส่น้ำตาลเลยนะ คนไข้มาพูดกับหมออย่างเงี้ย เนี่ยกินมักกะโรนีกินเส้นหมี่ชอบกินขนมจีนมากเลยไม่ได้ต่างกันเลยนะคะมันเป็นแป้งขัดขาวพวกที่ผ่านโรงงานอุตสาหกรรมเปลี่ยนมาเป็นแป้งขัดขาวเนี่ย เคี้ยวเข้าไปในปากเราเนี่ยเข้าไปในปุ๊บอะไมเลสในปากไม่เกิน1นาที2นาทีย่อยเป็นน้ำตาลแล้วค่ะมันก็เข้าไปกระตุ้นในร่างกายเราข้อที่2คือพวกกลุ่มไขมันทรานส์ ไขมันที่เขามาแปรรูปอันนี้เกิดการอักเสบเพราะร่างกายไม่รู้จักไขมันชนิดใหม่ ไขมันแต่ก่อนต้องเป็นน้ำน้ำ แล้วมันเดี๋ยวนี้มันหืนง่ายมันมาใส่แปลงร่างเป็นไขมันทรานให้มันเกิดเป็นไขมันเทียมอะค่ะเนยเทียมแข็งตัวแปรรูปร่างกายเข้ามาเอ้ยคืออะไรร่างกายเราแบบเกิดการอักเสบหรือไขมันปกติแล้วเนี่ยแหละค่ะแต่ไปโดนความร้อนไขมันที่ไม่อิ่มตัวแล้วไปโดนความร้อนที่ไปผัดในครัวเราเห็นไหมคะในครัวเราผัดชงเชงชงเชงแล้วในครัวเหนียวเหนียวนั่นแหละค่ะในหลอดเลือดเราก็เหนียวก็เกิดการอักเสบในร่างกายเราเนี่ยแหละค่ะไขมันที่เติมไฮโดรเจนทั้งหลายที่เกิดจากการผัดทอดแล้วจากการไม่อิ่มตัวแล้วเราไปทำให้มันโดนความร้อนนะคะเกิดการอักเสบในร่างกายเราพวกนี้ทำให้เกิดการอักเสบหมดหรือการทำตัวเองเช่นอะไรบ้างคะกินแอลกอฮอล์ หมอเคยพูดมาหลายคลิปแล้วว่าแอลกอฮอล์ร่างกายเราเผาผลาญได้น้อยมาก เผาผลาญได้ 20% 80% เผาผลาญไม่ได้ ตับต้องเอาไปทำเกิดอะไรคะ ไขมันพอกตับเป็นบ่อนำของโรค NCD ต่างๆ พอตับเราทำงานได้ไม่ดี ตับเราเป็นโรงงานกำจัดของเสีย ของเสียต่างๆที่เข้ามาพอกเต็มร่างกาย เกิดการอักเสบในร่างกาย หลอดเลือดอักเสบ ก็เกิดตามมาค่ะ เส้นเลือดหัวใจก็ตีบตีบตีบแล้วจะโทษใคร มันไม่ได้เกิดจากการติดเชื้อนะคะ เราไม่ได้ติดเชื้อโควิดเข้ามานะคะ แล้วเกิดเส้นเลือดหัวใจนะ มันเกิดจากคุณกินน้ำตาล กินแป้งขัดขาว กินไขมันทราน กินแอลกอฮอล์ สูบบุหรี่ สูบบุหรี่หมอเคยพูดบุหรี่ แค่ตัวบุหรี่มันนะคะ ยังไม่ได้เผาเนี่ย มีสารพิษเนี่ย600 ชนิด ถ้าเผาแล้วปุ๊บสูบเนี่ยมากกว่า 7,000 ชนิดค่ะ สูบเข้าไป คุณสูบให้ตัวเองคนเดียวไม่ว่า passive smoke คนข้างนอกโดนด้วยนะคะ ทั้งหมดนี้ทำให้เกิดหลอดเลือดหัวใจ ตีบ แต่คุณก็ไปโทษว่า เอ้ย พวกไขมันนี่ไง มันเพราะมันไปปะหลอดเลือด ไม่ใช่ค่ะ มันเกิดจากอักเสบก่อน แล้วมันถึงค่อยไปปะ ใช่ไหม แต่ไอ้พวกเนี้ยมันรู้ทีหลัง จะรู้ได้เร็วหมอแนะนำให้ไปทำเขาเรียกว่า CAT scan คือ coronary artery calcium score เดี๋ยวนี้เขาเป็นการทำที่ค่อนข้างจะไม่ต้องมานั่ง invasive ไม่ต้องแทงเข้าไป คือเขาดูแคลเซียมตรง coronary artery เมื่อกี้หมอบอกแล้ว คือมีพวกแคลเซียมไฟบรินอะไรไปเกาะอยู่เท่าไหร่เนี่ย ไอ้เครื่องใหม่ตัวนี้นะ มันเป็นตัว CT เป็นตัว CT เลยที่แบบวัดความเร็วได้เร็วมากแม้แต่หัวใจเต้นอยู่นะ มันจะดูได้แบบ 128 สไลด์ แม้แต่หัวใจเต้นปุ๊บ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 มันจับได้เลยอะ่ะแล้วรู้เลยว่ามีแคลเซียมอยู่สกอร์อยู่เท่าไหร่ ถ้าสกอร์คุณเป็น0คุณ happy เลยค่ะ คุณไม่มีแคลเซียมเกาะอยู่เลย ยังไงคุณก็ไม่เสียชีวิตจากหลอดเลือดหัวใจตีบเลยค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าสกอร์คุณเกิน 400 นะ คือแคลเซียมคุณอุดแน่นมากเลยนะคุณเสี่ยงมากๆ แม้แต่ตอนนี้คุณไม่มีอาการนะ โดยที่คุณไม่ต้องเจ็บตัวนะ ไม่ต้องไปนอนโรงพยาบาล ไม่ต้องฉีดรังสีอะไรเข้าไปให้เจ็บตัวเลย เขาจะบอกได้เลยว่าภายใน 2-5 ปีเนี่ยคุณจะมีความเสี่ยงตายต่อหลอดเลือดหัวใจอุดตันเนี่ยขนาดไหน ซึ่งมันเร็วกว่าการที่จะมาเสี่ยงมาเดินใช้พานมาเดินอะไร ซึ่งมันต้องทำให้เกิดอาการตอนนั้นไง ซึ่งบอกว่าบางคนเนี่ยมันยังไม่มีอาการเลยค่ะ มัน โรคนี้มันเป็นแบบตายเฉียบพลันอะ อยู่ดีๆปุ๊บปัก อะไรแล้ว เฮ้ยคนเห็นกันอยู่ดีๆทำไมวันนี้เขาหัวใจวายไปแล้ว วิ่งอยู่สนามฟุตบอลยังแข็งแรงอายุ 35 ตายไปแล้ว ยังพูดอ่านข่าวอยู่ปุ๊บไปแล้ว นั่นแหละค่ะหลอดเลือดหัวใจทั้งนั้นเลย เพราะว่าเขามีความเสี่ยง นอนไม่หลับนอนดึกนี่มีเสี่ยงมากนะคะ เพราะว่าไม่ใช่แค่เรื่องที่หมอพูดมากินอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนั้นมันมีอีกหลายปัจจัย นอนคุณนอนไม่ดีเนี่ย ฮอร์โมนคอร์ติซอลหลั่งฮอร์โมนตัวนี้สะสมไขมันไตรกลีเซอไรด์นะฮอร์โมนตัวนี้ทำให้ไตรกลีเซอไรด์สะสมไม่ดีช่วงนอนช่วง growth hormone หลั่ง4 ทุ่มถึงตี 2นี่สำคัญมากต้องนอนช่วงนั้นคุณบอกว่าเอ้ยหมอบอกให้นอนวันละ6ชั่วโมงฉันก็6ชั่วโมงนะแต่ขอ3ทุ่มถึงบวกไปอีก6ชั่วโมงไม่ได้คุณต้องเก็บเวลานั้นขอเก็บเวลานั้นแต่6ชั่วโมงเข้าใจหมอไหมคือ4ทุ่มถึงตี 2แต่บวกหัวบวกอะไรให้มัน6ชั่วโมงนั้นประมาณนั้นไม่ใช่ว่า6ชั่วโมงแต่คุณไปตี 3แล้วบวกไปอีก6ชั่วโมงตื่น9โมงเช้าอะไรอย่างนี้ไม่ใช่คือขอให้มันได้ช่วง growth hormone หลั่ง คืออยากให้ทุกคนเนี่ยดูแลตัวเองนะคะแล้วก็ถ้าแนะนำก็คือถ้าอยากจะรู้ว่าฉันแข็งแรงจริงไหมสกอร์หัวใจฉันเป็นไงไปทำ CAT scan จะรู้ไม่ invasive เลยไม่เจ็บตัวแล้วก็เป็นการทำ CT ธรรมดานะแต่ก็จะได้รู้ด้วยว่าเราแข็งแรงดีแค่ไหนนะคะและปฏิบัติตัวให้ถูกต้องจะเลี่ยงต่อภาวะโรคหัวใจวายเนี่ยหัวใจวายคือจริงๆแล้วภาษาไทยชาวบ้านน่ะจริงๆก็คือเส้นเลือดหัวใจตีบ นะคะก็คือปฏิบัติตัวดื่มน้ำเยอะๆเลือดไหลเวียนดีพักผ่อนให้เพียงพอในเวลา4ทุ่มถึงตี 2ที่ growth hormone หลั่งแต่ขอสัก6ชั่วโมงต่อวัน ไม่กินแป้งขัดขาวไม่กินน้ำตาลไม่กินไขมันทราน ไม่กินไอ้พวกไขมันที่หมอพูดกินโอเมก้า3เยอะๆไปดูคลิปหมอเลยค่ะโอเมก้า3ที่เคยทำไว้แล้วลดการหลอดเลือดอักเสบนะคะดูแลตัวเองออกกำลังกายสม่ำเสมออย่าหักโหมนะบางคนบอกออกกำลังกายสักวันหนึ่งเป็นวันละชั่วโมงชั่วโมงแล้วออกยาวทุกวันต้องพักเซลล์ด้วยค่ะออกแล้วก็มีการพักของร่างกายวันหนึ่งสัก 15-20 นาที30 นาทีไม่ต้องเกินนี้ก็พอแล้วค่ะแล้วก็วันเว้นวัน2วันค่อยออกใหม่อาทิตย์ละ 2-3 วันก็พอให้ร่างกายได้มีการพักเซลล์บ้างนะคะแล้วก็ทุกคนจะแข็งแรงอยากจะรู้ว่าฉันดีแค่ไหนก็ไปทำ CAT scan ดูเลยว่าสกอร์ฉันศูนย์ไหมแล้วก็แจ้งข่าวหมอมาก็ได้ทางข้างล่างหมอจะได้รู้ว่าเพื่อนๆเราแข็งแรงดีแค่ไหนนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะเราเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หมอด้วยนะคะ ติดตามหมอได้นะคะทางแฟนเพจหมอปุ้มแพทย์หญิงศิรนาถสุขภาพดีคุณมีได้ค่ะ